Is it live now? โอเคเอ่อสวัสดีนะครับเอ่อ ผู้ชมทางเมืองไทยคืองี้ อุ้ยผมโผล่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือ ใครถ้าคือบังเอิญดูจนถึงคลิปสุดท้ายเนี่ย คงจะจำได้ว่าจบลงเรื่องโอ้โหแบบผมกับอาจารย์ใจทะเลาะอะไรกันเยอะแยะอะไรอย่างงี้นะนี่ก็มี เพื่อนๆที่คนที่เข้าฟังในที่นี้ เอ่อหลายคนก็กลัวในคนเมืองไทยจะตกใจเข้าใจผิดเฮ้ยพอหลังจากตัดเสร็จผมว่าอาจารย์ใจไป ชกเอานวมชกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังนั่งกันอยู่อย่างนี้นะฮะผมก็พิจารณาอะไรคือ เออเขาก็เลยมีคนเสนอว่ายังไงเราก็มาปรากฏตัวให้เห็นว่าเราไม่ไม่มีร่องรอยการชกกันอยู่นะฮะโอเคว่า คือคือโดยส่วนตัวเนี่ยอันนี้อันนี้ผมอาจจะอาจจะต่างผมไม่ไม่แน่ใจว่าก็ตรงกับผมไม่กล้าอ้างว่าตรงนะความเห็นอาจารย์ใจหรือพิจารณานะผมเนี่ยผมผมเป็นคนที่ ที่ไม่มายเรื่องการเถียงกันอย่างรุนแรงการแม้ทั้งไปถึงช่วงการทะเลาะการอะไรแม้ทั้งจุดเมื่อกี้ที่ผมบอกผมชอบไอ้รัฐสภาของอังกฤษมากอย่างนึงคือไม่เถียงกัน แทรกกันอยากให้ใครไม่เคยดูคนไทยที่ไม่เคยดูเราไปดูนะรัฐสภาอังกฤษเวลามันทะเลาะกันเนี่ยผมโตขึ้นมาในรัฐสภาออสเตรเลียที่เรียนมาจากรัฐสภาอังกฤษเนี่ยนั่งดูมันคนชอบมากอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นผมไม่มายเรื่องพวกนี้นะเรื่องการพูดแย้งพูดแทรกอะไรเนี่ย แน่นอนผมอย่างอย่างก่อนหน้านี้อยู่เมืองไทยว่าถามตอบคือคนหนึ่งถามแล้วคนตอบตอบนี่มันไม่ใช่การอภิปรายในความเห็นผมนะ anyway คนอาจอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยนะผมผมเพียงแต่แค่นี้ว่า ผมก็ยังเห็นไม่ตรงกับอาจารย์ใจอย่างรุนแรงอีกหลายเรื่องอยู่นะกับพี่จรัญเนี่ยแหมไม่อยากจะบอกความลับเลยว่า เถียงกันแบบ อย่างรุนแรงมากๆไม่รู้กี่ยกแล้วนะเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศสด้วยกันเนี่ยนะฮะ แต่ก็โอเคอ่ะ เพราะให้ผมรู้ว่าผมก็พูดมาตลอดว่าแม้นั่นแบบคนที่ผมแย้งเรื่องเสื้อเหลืองเรื่องสลิ่มเลยผมผมเสียดายมากนะที่พวกผมไม่ไม่มาเถียงกับผมอะเพราะผมไม่มายในการเถียงกับใครก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารอย่างรุนแรงแล้วในที่สุดก็ยังคงคงเถียงกันได้ต่อไปแล้วก็ยังคง ไม่ไม่ชกหน้าไม่ทำร้ายร่างกายกัน โอเคผมผมก็มีอะไรแค่พูดแค่นี้เพราะสิ่งที่ผมอยากเสนอก็เสนอไปหมดแล้วนะฮะก็ก็ให้ให้ให้ท่านทั้งสองท่านที่เป็นฝ่ายพูดเป็นหลักแล้วกันเชิญอาจารย์ใจนะ
ก็ผมถือว่าอาจารย์สมศักดิ์เป็นเพื่อนผม เพื่อนก็ต้องกัดกันบ้าง การถกเถียงกันเป็นเรื่องธรรมดาที่นำไปสู่การพัฒนาระดับความเข้าใจของแต่ละคน ทั้งสามคนแล้วก็คนที่มาร่วมฟังวันนี้คงจะเห็นคล้อยกัน ว่า สองสี่เจ็ดห้า นี้เป็นเหตุการณ์สำคัญในการสร้างเส้นทางไปสู่ประชาธิปไตยแต่การต่อสู้มันยังไม่จบ นักประชาธิปไตยอาจจะมีความคิดแตกต่างกัน แต่เราจะร่วมกันในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยด้วยความสมานฉันท์ครับ
เลย ผู้อาวุโสแต่ว่าใครที่ไม่รู้นะพี่จรัญกำลังจะใกล้เจ็ดสิบแล้วอาวุโสมากอีกไม่
ถ้าใช้ภาษาอาจารย์ผมผมนี้ประชาธิปไตยน้อยลง เพราะอีกไม่กี่ปีก็จะตายแล้ว ทีนี้จะพูดเป็นทางการนิดหนึ่งว่า คือวันนี้ ทางมูลนิธิ เอเชียนเฮาส์นะ ร่วมกับ กลุ่ม กลุ่มผู้รักประชาธิปไตย ไทยที่อยู่ในยุโรปจัดสัมมนา หัวข้อสัมมนานี้สอดคล้องกับวาระวาระคือวันนี้ แปดสิบห้าปีของการปฏิวัติประชาธิปไตยเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า หัวข้อนี้นี่มันมันเป็นทั้งเหตุและผล ของ ของการที่ประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถสร้างประชาธิปไตยหรือสถาปนาประชาธิปไตย ลงหลักปักฐานได้ในช่วงแปดห้าปี แล้วก็พอมาถึงปีที่มาถึงวันนี้เนี่ย มันแทบไม่ค่อยเหลือนะที่เหลืออยู่บ้างที่พอจะเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ประชาธิปไตยที่เหลือบ้างก็คือ ประชาชนคนไทยเรา ยังมีเสรีภาพอยู่ อยู่บ้างในบางระดับนะ ยกเว้นเสรีภาพทางการเงินอาจจะ ไม่ค่อยมีแล้ว นะครับแต่ว่าเสรีภาพอื่นๆยังยังยังดำรงอยู่ ก็พอสมควรนะ ส่วนอื่นๆแทบไม่มีแล้วที่ที่เป็นสัญลักษณ์เป็นสถาบันหรือเป็นระบบหรือเป็นอะไรของประชาธิปไตยนะ ทีนี้สาเหตุสำคัญ ที่ผมบอกเป็นเหตุและเป็นผล ก็คือ ก็คือ การเมืองการปกครอง ที่นิยมการใช้อำนาจแล้วก็ใช้อำนาจมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งเป็น absolutism คืออำนาจเด็ดขาดเนี่ย เป็นสาเหตุที่สำคัญประการแรกๆที่ทำให้ประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยนะว่าคนคนไทยสังคมการเมืองไทย จำนวนหนึ่งเขายังนิยม นะ เอ่อคือวัฒนธรรมประชาธิปไตยวัฒนธรรมอำนาจนิยม แล้วก็ หัวข้อที่สองที่อาจารย์สมศักดิ์เรื่องสมศักดิ์พูดเนี่ย มันก็เป็นผล ก็คือมันมันเรียกว่า จะเรียกว่า มัน ประจวบเหมาะ ก็ได้ ว่าในปีที่แปดสิบห้าเนี่ย นะครับ มีการเปลี่ยนราชการเราได้กษัตริย์ใหม่นะ คิงวชิราลงกรณ์กษัตริย์วชิราลงกรณ์นะซึ่ง ซึ่ง จะโดยอุดมการณ์โดยบุคลิกลักษณะหรือโดยอะไรก็ตามเนี่ยนะ เขานิยมความเขานิยมการใช้อำนาจนะ พูดแบบพูดแบบ แบบวิชาการก็เลยก็คือเขาต้องเขาต้องการที่จะ เขาต้องการจะปกครองแบบสมบูรณ์นายนายนายสิทธิราชอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ระบอบนี้มันถูก ปฏิวัติโค่นล้มไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นพอถึงปีที่ แปดสิบห้า เนี่ยเราก็มาได้ประเทศไทยเนี่ย มีกษัตริย์ใหม่ที่ นอกจากไม่นิยมในไทยแล้วเป็นกษัตริย์ใหม่ที่พยายามจะสร้างพยายามที่จะเป็น สมบูรณ์ในยุทธราชไอ้นี่ก็เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคสำคัญของของประชาธิปไตย ทีนี้พวกเราโดยเฉพาะผมเนี่ยนะก็เคยเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตั้งแต่เป็นนักศึกษานะแม้ว่าช่วงหนึ่งนะจะไปเป็นนักปฏิวัติ เป็นคอมมิวนิสต์เป็นนักปฏิวัตินะแต่ว่าพรรคคอมมิวนิสต์ไทยก็เหมือนพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศต่างๆก็ นโยบายข้อแรก หรืออุดมการณ์ข้อแรกคือประชาธิปไตยนะ นะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะ อุดมการณ์นะ เพราะว่าในทางความคิดทฤษฎีทางอุดมการณ์ก็ถือว่าการวัดเป็นการวัดประชาชาติประชาธิปไตยเพราะพรรคคอมมิวนิสต์จะต้อง มีนโยบายประชาหลักหลักนโยบายข้อแรกก็ต้องประชาธิปไตยคือต่อต้านเผด็จการทหารสมัยนั้น นะ ถึงแม้ถึงอย่างนั้นก็ตามนะ มันก็ไม่มีประชาธิปไตย ภายในพรรคคอมมิวนิสต์หรอกมันไม่มีประชาธิปไตยแม้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์นะจะใช้หลักการจัดตั้งประชาธิปไตยรวมศูนย์นะนะแต่ว่าในทางปฏิบัติในความจริงมันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยหรอกมันไม่เคยเป็นประชาธิปไตยนะ หรือแทบไม่เป็นเลย นะครับแล้วก็สุดท้ายก็การการวัดพ่ายแพ้ ผมก็ ออกมาออกออกมาจากพรรคคอมมิวนิสต์ ก็เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในระดับต่างๆมาเรื่อยๆแล้วก็ พูดกันตรงๆมาเนี่ย ความจริงผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อย อุทิศตัวเองเหมือนสมัยเป็นนักปฏิวัตินะเพราะว่าลึกๆแล้วผมก็ไม่อยากอุทิศชีวิตเพื่อประชาธิปไตยเท่าไหร่หรอกนะ เพื่อจะไปไทยหรอกนะ เพราะว่าผมก็มองเห็นข้ออ่อนข้อบกพร่องอย่างไรแต่ว่าประชาธิปไตยมา ถึงวันนี้ก็ยังเป็นระบอบที่ที่น่าจะถ้าใช้ภาษา แบบรัฐศาสตร์ก็จะเป็นระบบการปกครองที่เร็วที่สุดที่เร็วน้อยที่สุดคือหมายความดีดีกว่าระบบอื่นๆนะ ผมก็ยังยัง เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและเพราะการต่อสู้ประชาธิปไตยนะทำให้ ต้องหนี ต้อง หลบ ลี้ภัยมาอยู่นะครับทีนี้ในโอกาสในที่สัมมนาวันนี้ท่านทั้งหลายก็คงคงจะได้ยินได้ฟังได้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องระบบไอ้ระบบอำนาจอำนาจเด็ดขาดนะฮะแล้วก็ ชิงวชิราลงกรณ์นะนะ ซึ่งก็เป็นปัญหาเป็นเป้าใหญ่ของเราที่เราจะต้องโจมตีที่เราต้องโจมตีนะครับเมื่อกี้หลายคนบอกว่าเราจะทำเราจะทำยังไงเราจะสู้กันยังไงนะ ก็ต้องคุยกันต่อคุยกันต่อนะ แต่ว่า แต่ว่า เนื่องจากเวลาจำกัดไม่รู้จะคุยกันต่อกันที่ไหนเมื่อไหร่นะแต่ต้องคุยกันต่อนะนะคือคือเวลานี้นะการต่อสู้สถานการณ์การต่อสู้ในประเทศไทยหรือในโลกเนี่ย มันใช้ความรู้แบบความรู้เก่าๆความคิดแบบง่ายๆไม่ได้นะมันต้องใช้ปัญญามากและใช้ปัญญามนุษย์เรามีมีปัญญาจำกัด ตอนนี้ต้องอาศัยปัญญารวมหมู่ นะ ความจริงแล้วโลกทั้งโลกนะ ที่ผมพูดจะจบแล้วโลกทั้งโลกนะผ่านยุคนักเขียนผ่านยุคนักคิดยิ่งใหญ่มานานแล้วนะ สมัยก่อนแต่ว่าที่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเรามีนักคิดยิ่งใหญ่มีจอห์นล็อกมีนั่นมีนี่เยอะแยะไปหมดที่ที่ที่เยอรมันก็มีนะมีเยอรมันก็มีหลายคนนะนะแต่ เพราะฉะนั้นยุคนี้ต้องเป็นยุคความคิดรวมหมู่ ใคร ใครที่ยังแสวงหานักคิด ยิ่งใหญ่มันไม่มีแล้วในโลกนี้ และจะไม่มีทางมีอีกต่อไปแล้วในโลกนี้นะเพราะผมยังไม่ค่อยชอบอ้างมาไม่ชอบไม่อ้างกรัมชี่ผมไม่อ้างอะไรเลยเพราะผมไม่เชื่อว่านัก นักคิดยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นอีกแล้วไม่เชื่อแล้ว เป็นความคิดรวมหมู่นะท่านหลายก็ไปคุยกันชวนหัวกันคุยกัน อย่าอย่าไปอ้างกรัมชี่มาก อย่าไปอ้างกรัมชี่มากนะครับเป็นยังไง
จบจบแล้วไปถึงเนี่ย